สวัสดีแฟนฟุตบอลพลพรรคจิ้งจอกสยาม พบกับสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้ จิ้งจอกระส่ำขาดนักเตะแกนหลักหลายรายก่อนดวลนาโปลี เลสเตอร์ซิตี้จะพบกับนาโปลีในเกมสำคัญนัดสุดท้ายรอบแบ่งกลุ่มยูโรปาลีกที่เนเปิลในคืนวันนี้ แต่ทีมจะขาดผู้เล่นหลายคน ผู้เล่น 7 คนที่จะพลาดการแข่งขันยูโรปาลีกซึ่งจะเป็นนัดที่สำคัญของเลสเตอร์ซิตี้กับนาโปลีหลังจากมีนักเตะถูกตรวจพบเชื้อโควิดและอาการป่วยซึ่งกระทบต่อทีม นักเตะดาวดังอย่างเคเรชิ อิฮานาโชและอาโยเซเปเรสไม่ได้เดินทางมากับทีม โดยผู้จัดการทีมเบรนแดน ร็อดเจอร์ยืนยันว่ากลุ่มผู้เล่นเหล่านั้นจะไม่ได้เดินทางมากับทีม เนื่องจากผลตรวจโควิด -19 เป็นบวกและมีอาการป่วยบางกรณี เลสเตอร์ซิตี้จะต้องเสมอกับทีมจากเซเรียอาไปอย่างน้อย เพื่อให้แน่ใจว่าพวกเขาจะมีโอกาสผ่านเข้าไปสู่รอบน็อกเอาท์ของการแข่งขันได้ แต่หากทีมชนะจะทำให้พวกเขาจบด้วยอันดับแชมป์กลุ่มและส่งพวกเขาไปสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายในทันที แต่ตอนนี้พวกเขาต้องทำภารกิจให้เสร็จสิ้น โดยไม่ใช่ทีมที่ฟิตสมบูรณ์ นักเตะที่ไม่ได้เดินทางมากับทีมด้วย คือยานิกเวสการ์ด แดเนียลอามาตี้ อาเดโมรารุแมน ฟิลิปเบนโควิช และวันเทเดเร่แคมเบล และเจ้าหน้าที่ทีมอีก 3 คน จนถึงขณะนี้ยังไม่มีรายงานใดๆว่าโปรแกรมการแข่งขันของทีมเลสเตอร์ซิตี้ที่จะไปเยือนนาโปลีหรือในนัดสุดสัปดาห์กับนิวคาสเซิลจะได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด -19 โดยมีการตรวจหาเชื้อจากนักเตะของทีมอย่างสม่ำเสมอ รวมไปถึงก่อนขึ้นเครื่องและก่อนออกจากโรงแรมเพื่อไปฝึกซ้อมที่เอสตาดิโอ ดิเอโก อาร์มันโด อามาราโดนาอีกด้วย นักเตะคนหนึ่งที่เห็นในสนามคือยูริ ติเลมัน โดยมิดฟิลด์ชาวเบลเยียมรายนี้ฟิตพอที่จะลงเล่นเกมแรกนับตั้งแต่ลงเล่นในเกมที่เสมอกับลีดส์ยูไนเต็ดเมื่อเดือนที่แล้ว โรเจอร์กล่าวในงานแถลงข่าวของเขาไว้ว่า เรามีนักเตะและสตาฟบางคนที่ไม่ได้เดินทางมากับทีม เรามีบางกรณีในเชิงบวก และก็มีบางคนที่ไม่ค่อยได้ดีด้วย เราจะไม่เสี่ยง ยูริเดินทางมากับทีมและฝึกซ้อมมาอย่างดี เขาจะพร้อมในเกมนี้ และเบอร์ทานพักได้ประมาณ1สัปดาห์แล้ว และเขาจะพร้อมสำหรับเกมนี้เช่นกัน ตอนนี้คุณเริ่มเห็นเคสอื่นๆ อีก 2-3 กรณีโดยทั่วไปแล้วสำหรับเรามันเป็นเรื่องของสุขภาพของนักเตะของเรา และการเดินทางไปยังต่างประเทศก็เช่นกัน เราต้องเคารพในสิ่งนั้น เรายังมีทีมที่แข็งแกร่งอยู่ที่นี่ แต่โชคไม่ดีที่มันไม่ใช่ทีมที่ฟิตสมบูรณ์ ผมไม่ใช่แค่กำลังดูโปรแกรมนัดต่อไปเท่านั้น ไม่ใช่เกมสุดสัปดาห์ที่นิวคาสเซิลไม่ว่าผมจะมีทีมที่ฟิตสมบูรณ์หรือไม่ นั่นคือสิ่งที่จะต้องแก้ไข เราจะต้องดูว่ามีพัฒนาการอะไรเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้า โรเจอร์ยังมีความมั่นใจที่จะลงเล่นในคืนวันพฤหัสบดี โดยรู้ว่าทีมของเขาอยู่ในสถานการณ์ที่ได้เปรียบในฐานะทีมนำของกลุ่มในตอนนี้ โรเจอร์กล่าวว่ามันเป็นสิ่งที่เราสบายใจมาก เมื่อเรารู้ว่าชะตากรรมของกลุ่มอยู่ในมือของเรา ถ้าเราชนะเราก็จะเป็นแชมป์กลุ่ม หรือถ้าไม่แพ้เราก็ยังจะเข้ารอบกุญแจสำคัญคือการมองโลกในแง่ดี และพยายามเอาชนะเกม เป็นสิ่งที่เราจะต้องทำเรามีผลงานที่ดีจริงๆกับนาโปลีที่บ้านของเรา พวกเขาเป็นทีมที่ยอดเยี่ยม แต่ทีมมีความมั่นใจที่จะลงเล่นในเกมนี้ คาดการณ์ LINE UP 11 ผู้เล่นตัวจริงจิ้งจอกดวลนาโปลี เลสเตอร์ซิตี้จะเดินทางไปยังเนเปิลเพื่อลงเล่นเกมยูโรปาลีกนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่ม โดยทีมจิ้งจอกสยามรู้ดีว่าชัยชนะในเกมนี้จะทำให้พวกเขาคว้าแชมป์ของกลุ่ม 4 การแข่งขันฟุตบอลยูโรปาลีกกลับมาเป็นวาระสำคัญของเลสเตอร์ซิตี้อีกครั้ง เนื่องจากพวกเขาต้องการผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ของการแข่งขัน เลสเตอร์อยู่ในตำแหน่งจ่าฝูงของกลุ่ม C ที่แข่งขันกันอย่างดุเดือด ชัยชนะเหนือลีเกียวอร์ซอในการเล่นในบ้านในครั้งสุดท้ายทำให้พวกเขาขึ้นนำไปจ่าฝูงของกลุ่ม โดยมีคะแนนนำทั้งสปาร์ตามอสโกและนาโปลีอยู่1คะแนน ยักษ์ใหญ่จากอิตาลีคือคู่แข่งของรอบแบ่งกลุ่มในนัดสุดท้ายของเลสเตอร์ซิตี้ โรเจอร์รู้ดีว่าชัยชนะในนัดนี้จะทำให้พวกเขารั้งจ่าฝูงของกลุ่ม และผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายของศึกยูโรปาลีกทันที แต่การเสมอกับนาโปลีจะต้องดูผลการแข่งขันของคู่สปาร์ตามอสโกที่จะออกไปเยือนลีเกียวอร์ซอ หากทีมแพ้จะต้องลงเล่นในศึกคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบเพย์ออฟแทน เกมดังกล่าวอาจถูกมองว่าเป็นโอกาสในการลบภาพความผิดหวังให้กับทีม ในเกมที่แพ้แอสตันวิลล่า2-1 ในช่วงสุดสัปดาห์ โรเจอร์ได้มีการเปลี่ยนแปลงรายชื่อผู้เล่นตัวจริงของเขาสำหรับเกมรอบแบ่งกลุ่มยูโรปาลีกในวันนี้ แต่หากทีมต้องการชัยชนะในอิตาลีอาจหมายความว่าจำเป็นจะต้องมีทีมที่แข็งแกร่งมาก ในการปะทะกับทีมที่อยู่อันดับที่ 3 ของตารางคะแนนเซเรียอา ดานิเอล อามาตี้ถูกส่งเข้ามาแทนที่จอห์นนี่อีแวนนาทีสุดท้ายก่อนเกมในการเอาชนะริเกวอร์ซอและประทับใจกับผลงานของเขา อย่างไรก็ตามเมื่ออีแวนกลับมาในเกมที่พบกับแอสตันวิลล่าประสบการณ์ของเขาอาจมีความสำคัญต่อเลสเตอร์ซิตี้หรือช่วยทีมในเกมยุโรปที่จะใช้ประสบการณ์และความพยายามเพื่อแก้ไขปัญหาแนวรับของพวกเขา การบาดเจ็บของริคาโด เปร่าหมายความว่าทิโมธี คาสตานน่าจะได้ลงเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาโดยธรรมชาติมากขึ้น โดยลุคโทมัสยังคงเป็นตัวเลือกแรกก่อนไรอันเบอร์ทานที่มากประสบการณ์ในตำแหน่งแบ็คซ้ายต่อไป เลสเตอร์จะได้รับแรงหนุนจากความพร้อมของกองกลางคนสำคัญอย่างยูริ ติลมันที่พลาดการลงเล่นให้กับทีม 5 เกมหลังสุดด้วยอาการบาดเจ็บที่น่อง นักเตะชาวเบลเยียมรายนี้กลับมาฝึกซ้อมเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้ว ซึ่งหมายความว่าเขาน่าจะพร้อมสำหรับการลงเสริมความแข็งแกร่งในทีมให้กับเบรนแดน โรเจอร์อย่างมหาศาล การกลับมาลงสนามของตีโดมันจะทำให้เคนนันดิวบรีฮอลนักเตะดาวรุ่งของทีมจะต้องกลับไปเป็นสำรอง แม้เจ้าตัวจะเล่นได้ดีในเกมกับแอสตันวิลล่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงครึ่งแรก เจมส์แมดิสันกลับมาฟิตอีกครั้งในช่วงไม่กี่สัปดาห์หลัง และจะพยายามทำแบบนั้นต่อไป โดยเขามีอิทธิพลอย่างมากต่อเกมร่วมกับฮาวิบานที่ทำประตูได้ในเกมกับวิลล่า การตัดสินใจครั้งสำคัญอย่างหนึ่งของโรเจอร์คือบทบาทในตำแหน่งกองหน้า แพซาดาก้าได้ลงสนามเป็นตัวจริงในเกมพรีเมียร์ลีกนัดแรกของเขากับแอสตันวิลล่าโดยมีส่วนร่วมกับประตูขึ้นนำของฮาวิบาน ดาวเตะชาวเซอร์เบียเป็นกองหน้าตัวหลักของเลสเตอร์ซิตี้ในศึกยูโรปาลีกฤดูกาลนี้ โดยทำได้ 5 ประตูจาก 5 นัดหลังสุดที่ลงเล่นในรายการนี้ อย่างไรก็ตามเมื่อเจมี่วาร์ดี้ได้พักในช่วงสุดสัปดาห์โรเจอร์น่าจะมีตัวเลือกระหว่าง 2 คนนี้ ผลงานของดาก้าในเกมกับวิลล่าอาจทำให้โรเจอร์ให้โอกาสกองหน้ารายนี้อีกครั้งในการลงเล่น ที่เขาพิสูจน์แล้วว่าเขาสามารถทำประตูได้ โดยวาร์ดี้จะเป็นตัวเลือกจากม้านั่งสำรองในช่วงท้ายเกม 11 ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามของเลสเตอร์ซิตี้จะมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูแคสเปอร์ชไมเคิลแบ็คขวาจิโมธีกัสตาน คู่เซนเตอร์แบ็กเป็นจอห์นนี่อีแวนและช็อกราซูยินชู แบ็กซ้ายลุคโทมัส มิดฟิลด์คู่กลางเป็นการเล่นร่วมกันระหว่างวิลเฟรดเอดิดีและยูริตินมัน มิดฟิลด์ตัวรุก 3 คนประกอบไปด้วยเจมส์แมดิสัน ฮาวิบาน และมาร์คอัลไบตัน โดยมีแพสซาดาก้าลงล่าตะข่ายเป็นศูนย์หน้าตัวเป้า ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยการคอมเมนต์ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ตัวผมเองขอลาทุกท่านไปก่อนด้วยคลิปสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้ สวัสดีครับ